อะไร ใครสวยเหรอ ถ้าใครสวยยกมือขึ้น ไม่เห็นสวยเลย เมอไม่เห็นสวยเลย ทำไมเมอยกมืออะ ฮะ เมอไม่เห็นสวยเลย ทำไมยกมืออะ เขาถามคนสวยอะ <laughs> ฮะ เขาถามคนสวยๆเหรอ ไม่เห็นสวยเลย ดูยังไงก็ไม่สวย <laughs> ก็ไม่สวยอะ เมอเป็นคนไม่สวย ต้องยอมรับความจริง เมอไม่สวย ดูยังไงก็น่าเบื่อ <laughs> มีเด็กไม่ยอมรับความจริง ฮะ เอาใครสวยอะล่ะ อ่ะ สวยสวยสวย ใครสวยยกมือขึ้น ใครสวยยกมือขึ้น